ชอบไหมไม่เอานะแม่ หยางนี่ ไก่โอ๊บมาตอดไข่เด้อ <laughs> พยายามจะเล่นกับกูเดี๋ยวพยายามจะเล่นกับมึงเนี่ย จุ๊บจุ๊บแม่แม่แม่เล่นกัน อย่างเล่นกันเล่นไก่กันเล่นไก่กันยังไงนะจุ๊บกระจุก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  เล่นหน่อยเล่นหน่อย ซื้อมาตั้ง20 บาทเนี่ยเล่นกับแบบนี้หน่อย มันอยากสนุกเนี่ยสงสารคุณแม่จังเลยครับคุณแม่ไม่มีเพื่อนเล่นคุณแม่เหงา คุณแม่ผม3 ขวบเองครับคุณแม่ผมยังไม่โตเลย คุณแม่ อยากเล่นแบบนี้หน่อยแล้ว เออ เล่นกับมามีอะลูกอะไรแบบนี้เหรอ เล่นโหนเปล่ามาดม อะจุกรู หยอก อ้าวอ้าวอ้าวจะเปิดกันแล้ว อุ้ยมันดังเด้อ จุ๊บจุ๊บ หนึ่งสองสามจับเปล อะจุกู ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูป คุยกันหน่อยสวัสดีครับพี่ยังครับเล่นกับผมหน่อยครับพี่ยังครับ นี่มีแมงวันตอมตูดนี่ <laughs> แม่ มันจะจุ๊บจุ๊บผมอ่ะ เดี๋ยวมันกินจุ๊บผม อะไรลูกอะไรลูก ไปแล้วไม่สนใจไก่โอ๊กแล้วไปกวดรถดีกว่า แม่คะ หนูอยากเล่นไก่โอ๊กค่ะคุณแม่ ยัง ใครอยากเล่นนี้มั่ง คุณแม่ยังไม่โตอ่ะครับผมโตแล้วนะครับแม่ นี่ครับ คนหนุ่มๆเขาเล่นกันอย่างนี้ครับคุณแม่ครับ ไม่คุณแม่ผมเมื่อไหร่จะโตเนี่ย อุ้ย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 อะไรลูก ไก่โอ๊กเอาไก่โอ๊กใส่หลังไว้ได้ยัง อุ้ยหล่นเลยไก่โอ๊กของใคร อยากเล่นไก่โอ๊กกับมามีหน่อย คุณแม่ครับ คุณแม่ใหม่จะโตเนี่ย โอ้โห ดูไหมมันน่าเบื่อมาควิดเล่นไก่โอ๊กกัน <laughs> คุณแม่คะ คุณแม่ไม่โตเหรอคะ มันไม่หนุกเลยอ่ะ กูข้าซื้อมาตั้ง20นะมันเล่นอย่างนี้หน่อย ไม่มีใครสนใจเลย เอาไว้ อะไรไว้ไล่นกดีกว่าเนอะปิดไล่นกนะ ไปละดูไว้มีไก่ต้นใจไก่โอ๊กเลย เฮ้ยจบแล้วความสนุกของคุณแม่